มาค่ะแกผัดเปรี้ยวหวานไส้กรอกราดข้าวหนึ่งกล่องเออเลิศมาแกเปิดเตาแก๊สเลย เปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำมันหมูไปหน่อยนึง เออใส่น้ำมันหมูไปนิดนึง แล้วก็ ใส่กระเทียมไปนิดนึงนะแก ใส่กระเทียมไปนิดนึงผัดเปรี้ยวหวานนี่ก็คือแบบสมัยนั้นก็คือ ฉันทำมาแบบ เยอะมากนะผ่านผ่านการทำผัดเปรี้ยวหวานมาเยอะมากเพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะมาก สมัยที่ขายของอยู่ในวังช่วยแม่นมเนาะ ฉันก็ทำผัดเปรี้ยวหวานมาโดยตลอด แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปแก ใส่ไส้กรอกลงไป แล้วก็ผัดผัดให้หอมเลยนะ ผัดให้หอมเลยนะแก เออ ผัดให้นางแบบหอมๆให้ไส้กรอกแบบว่าซึมซับแบบ กลิ่นกระเทียมลงไปเนาะกลิ่นกระเทียมเข้าไปในในตัวฮอทดอก ในตัวไส้กรอกอะไรเนี่ย เปิดไฟไม่ต้องแรงแก เออ พอนางเริ่มหอมเริ่มอะไรแล้วนะแกก็ ใส่มะนาวลงไปเนาะ ก็คือ ไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรมากก็แค่เปรี้ยวกับหวาน เปรี้ยวกับหวานแค่นั้นเลยเสร็จแล้วแกก็ใส่ น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไปในแก สามช้อน เออ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันเลย เออ น่ากิน สีคือดีผัดให้แบบน้ำตาลเขาละลายหน่อยนะ ผัดให้น้ำตาลเขาละลายนิดนึง เนาะ หอมมากเลยคือตอนนี้กลิ่นคือหอมมากแล้วก็ รสชาติก็ น่าจะประมาณหวานอมเปรี้ยวเนาะหวานอมเปรี้ยว มะนาววันนี้ก็คือ มะนาวหลังบ้านเนาะอย่าไปบอกแม่ฉันนะ วันนี้แม่ไม่อยู่ ผัดไปให้น้ำตาลละลายให้น้ำตาล เขาละลายเนาะให้น้ำตาลเขาละลาย แล้วก็ให้น้ำตาลซึมเข้าไปอยู่ในมะนาว เออ น่ากินอยู่นะแกเวลาแกกินนะแกก็กินฮอทดอก แกก็กินไส้กรอกเนี่ยแล้วก็กินกินควบคู่ไปกับมะนาวเลยเนาะ มะนาวนี่ก็คือกินได้ทั้งเปลือกนะเพราะว่าเป็นมะนาวปลอดสารเนาะจากสวนหลังบ้าน เออ ที่ฉันไปขโมยมาเป็นสวนของคุณป้า เออ เห็นมันตกอยู่ใต้ต้นก็เลยเด็ดมาอุ๊ยตกอยู่ใต้ต้นแต่เด็ดมาคืออะไร ไปแกไปเสิร์ฟเสิร์ฟเลยแก เออผัดเปรี้ยวหวานไส้กรอกเลิศๆรับประกันได้ถึงความอร่อยกลิ่นมันก็หอมอยู่แล้วเนาะ กลิ่นมันก็หอมอยู่แล้วแก เลิศมาก เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่จะกดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถที่จะทำ ทำเองไปเลยมึงอ่ะไม่ต้องมาบอก <laughs> เราเล่นเราเล่นหยอกหยอก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเออคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจะไปนี่เดี๋ยวจะไปเอามาทำเดี๋ยวจะไปยกคอมเมนต์ขึ้นมาทำเนาะ ส่วนใครที่ด่ากูไร้สาระก็ไม่ต้องดูแล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะเลื่อนผ่านไปเลยไม่ต้องมาดูกูให้มันเสียเวลาเนาะมันเปลืองลูกตามึงเพราะฉะนั้นมึงก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะเออฝากไว้ให้คิดแล้วเจอกันแกเลิศ